สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร อดิการกุล บรรณารักษ์จากห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำตุ๊กตาการบูรจากถุงเท้านะคะ ประโยชน์ของตุ๊กตาการบูรนะคะ ช่วยแก้ปัญหากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ ลดกลิ่นอับชื้น ไล่ยุง ไล่แมลง และสามารถเพิ่มความสดชื่นได้ค่ะ โดยนำไปวางไว้ในตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ รถยนต์ หรือจะนำไปเป็นของฝากของชำร่วยก็ได้ค่ะ โดยออกแบบให้อยู่ในรูปแบบที่น่าสนใจ มีความน่ารัก มีความน่าใช้ เพื่อกระตุ้นให้คนหันมาสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และการทำตุ๊กตาการบูรนะคะ ยังสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีถุงเท้าหนึ่งข้างนะคะ มีเชือกขาว มีไหมพรมค่ะ มีกาว มีกรรไกร มีใยสังเคราะห์ค่ะ มีการบูร มีตากลิ้งค่ะ มีของตกแต่งเล็กน้อยค่ะ เป็นโบว์ แล้วก็มีหนังยางค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัดถุงเท้าออกเป็น2ส่วนค่ะ ต่อมานะคะ นำใยสังเคราะห์ใส่การบูรลงไป1ช้อนตรงกลางค่ะ แล้วยัดลงไปในถุงเท้า หรือจะนำใยสังเคราะห์ใส่ลงไปในถุงเท้าก่อน แล้วตักการบูรใส่ตามลงไปค่ะ จากนั้นยัดใยสังเคราะห์ลงไปในถุงเท้าเพื่อปิดอีกทีนึงค่ะ ขยุ้มให้เป็นทรง จากนั้นใช้หนังยางรัด แล้วนำเชือกขาวมาผูกเป็นแขนสองข้างค่ะ นำเชือกอีกเส้นพับครึ่งหรือมัดปม ติดกาวเข้าด้านในตุ๊กตาค่ะ เพื่อทำเป็นขา นำไหมพรมมาถักเป็นเปีย และติดกาวเข้าที่หัวเลยค่ะ นำถุงเท้าอีกส่วนใส่ที่หัวตุ๊กตาทำเป็นหมวกค่ะ นำเชือกมัดปมนะคะ และติดกาวเข้าด้านในหมวกค่ะ เพื่อทำเป็นที่แขวนค่ะ จากนั้นติดตาและตกแต่งให้สวยงามเป็นอันเสร็จค่ะ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตุ๊กตาการบูรจากถุงเท้าของเรา อย่าลืมไปทำตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ